ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
ป้าตำเนิบปะนั่นใครเขาจะเอาไปเป็นลูกสะใภ้เนาะทีนี้
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
มะละกอคือนางเอก
สีสันสวยงาม
อืมนางเอกคือปลาร้าจ้าเขย่าขวดยัง
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
โอเค
ฤดูกาล และวันเวลา
สวัสดีค่ะ วันนี้มากับความมืดค่ะทำไมถึงบอกว่ามากับความมืด ตอนนี้ก็ ห้าโมงครึ่งเนาะค่ะ ห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่งของที่นี่เนาะค่ะแต่ที่นี่ มันจะมืดค่ะ มาทำอะไรตอนนี้ตอนนี้มาถนนใหญ่ค่ะเสียงรถอาจจะดังนิดนึงมารับน้องเขามาจากต่างจังหวัดค่ะ รถแหกหิมะรถดันหิมะไปนู่น จุดนี้เป็นปั๊มน้ำมัน จากถนนใหญ่ที่เข้าหมู่บ้านค่ะ ถนนใหญ่เส้นนี้จะเป็นถนน สายโกปิโอเด้อค่ะจากยิวัสกุลับไปโกปิโอ โกปิโอหรือหรือว่าถ้าเรียกกันชัดๆเป็นภาษาไทยก็โกเปียวค่ะ ไปจังหวัดกัวเปียวเนาะค่ะเนาะแต่ภาษาบ้านเขาจะออกเสียงว่าโกปิโอ นั่นแหละค่ะ จะมารับน้องเขาน้องเขามาจากโกปิโอจะมาฉลอง ปีใหม่กันค่ะ ตอนนี้เห็นไหมคะข้างหลังยายสน มันเป็นขี้โคลนหิมะ เดินยากมากแล้วก็ลื่น วันนี้อุณหภูมิติดลบหนึ่งค่ะ ยายจะเดินไปรอน้องเขาอยู่ตรงนู้นตรงถนนใหญ่ป้ายรถเมล์เพราะว่ามันมืดหูมืดตาเนาะค่ะทีนี้ก็ มองไม่ถนัดแต่ว่าก็ยังดีที่ว่า คนขับรถเขาจะประกาศบอกค่ะพอถึงป้ายเขาจะประกาศบอกนั่นเองแต่น้องโทรมาบอกแล้วค่ะว่า รถฤดูหนาวเนาะค่ะเนาะเขาจะวิ่งได้ยากมาก รถเสียเวลามาช้าประมาณสิบนาทีค่ะ คัน สำหรับคันนู้นจะไปโกปิโอไม่ใช่มาจากโกปิโอเด้อค่ะเด้อ อันนี้จะเป็นรถที่ว่า รถเขาซื้อสัมปทานที่ว่ายายสนเคยถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆได้ชมที่ยายสนเดินทางมาจากเมืองหลวงจะมาสายนี้ค่ะ อันนั้นเราจะซื้อแบบ ทางอินเทอร์เน็ตเอาค่ะที่ว่ายายสนเคยซื้อตั๋วไปเมืองหลวงนะคะ เราไปบอกเขาจะไม่จอดนะคะอันนี้ นอกจากมีคนลงพอมีคนลงเราไปโบกตรงนั้นน่ะถึงจะถึงจะ ได้ขึ้นอันนี้เขาจะไม่จอดให้เราเด้อค่ะ มันไม่ใช่รถประจำทางค่ะ ของบขสมันมันไม่ใช่รถของบขสค่ะ รู้ค่ะ รถเขาดันหิมะมาไว้แบบนี้ยายจะเดินไปป้ายรถเมล์นู่น มันจะเลาะไปยากค่ะมันเป็นถนนใหญ่ก็อันตรายเนาะ จะค่อยๆเลาะไป หันหลังกลับไม่มีรถก็วิ่งลุยขี้โคลนค่ะ มาเด้อลุยขี้ตมหิมะ วิ่งแล้วค่ะตอนนี้ไม่มีรถ ยายวิ่งก่อนเด้อ เดี๋ยวรถมาเดี๋ยวมันจะ ขี้โคลนหิมะมันจะกระจุยใส่แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็อันตรายแล้วค่ะ ยายมองในกล้องข้างหลังค่ะไม่มีรถก็เลยวิ่ง มาวิ่งกับยายสนพี่น้องจ๋า เราจะมาป้ายรถเมล์ตรงนี้มารอน้องเขา นี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนยายสนก็ เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก เราจะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าป้ายรถเมล์ก็อยู่ตรงนี้ ก็เลยวิ่ง ลุยขี้โคลนหิมะมานะคะ ถนนใหญ่เขาจะโรยเกลือมันจะสกปรกมาก พวกถนนใหญ่นี่เขาโรยเกลือค่ะ พอหิมะตกลงมามันก็ละลายค่ะ หิมะตกลงมามันก็ละลายมันก็จะเป็นเละตุ้มเป๊ะอย่างนี้แหละค่ะ มันก็จะเลยเป็นเละๆอย่างนี้ รถเขาแทกเขาดันมาไว้นี่ เกลือทั้งนั้นค่ะ เกลือกับเกลือกับหิมะ ถึงป้ายรถเมล์แล้วค่ะ ป้ายรถเมล์ ลอยเขาดันหิมะมามาถมแล้วมันก็เลย เป็นในสภาพแบบนั้นค่ะ เขาดันหิมะมาอย่างกันนี่แหละค่ะ มันก็เลยไปโดนป้ายรถเมล์ ป้ายรถเมล์ก็เลย อยู่ในสภาพนี้ค่ะ ช่วงตรงนู้นจะเป็นคอกม้าค่ะ เขาเลี้ยงม้านะคะ ยายสนวิ่งมาจากจุดนู้นเมื่อกี้ น้องเขาโทรมาบอกบอกว่ารถจะมาช้าประมาณสิบนาที เพราะว่าถนนมันรื่น เดี๋ยวรอแป๊บนึง Päivää kaikille.
Bye ค่ะ
Sonja tulee hakemaan ystäväni tulee Kuopiosta. Bussi viipyy ihan kymmenen minuuttia, koska on huono keli. Bussi ajaa aika vaikea, koska riukas.
ดูสภาพถนนค่ะ เละตุ้มเป๊ะเลย แยกไปฝั่งทางนู้นจะเป็นมิกกะลีนะคะเด้อเห็นไหมคะ แยกขวามือจะเป็นบ้านยายสนเลเวสตัวเร ตรงไปจะเป็นโกปิโอ จะว่าระเกาส ที่เห็นอยู่นี้ค่ะพอเข้าฤดูใบไม้ร่วงเริ่มจะมืด เขาก็จะเอาท่อแป๊บอันนี้แหละค่ะอันนี้เป็นท่อแป๊บท่อ ที บี ซี เนาะบ้านเรานี่แหละค่ะเนาะ ก็มาติดสะท้อนแสงนี่ค่ะ เนี่ยจะติดสะท้อนแสงอันนี้เอาไว้ค่ะเป็นเขตถนน ตรงทางโค้งทางอะไรอย่างกันนี่เป็นหลุมเป็นบ่ออย่างกันนี้เนาะค่ะในริมถนนเขาก็ จะเอาสะท้อนแสงมาติดไว้แค่นี้เองค่ะ อยู่ที่นี่เขาจะชินเขาจะชินกับสภาพอากาศของเขาเนาะค่ะ ก็คือเขาปักเขตเอาไว้นั่นแหละค่ะเห็นไหมเวลาขับรถมาก็จะรู้ว่าเขตถนนสุดตรงนั้นค่ะ ริมถนนฝั่งตรงนู้นก็เหมือนกันจะมีไปทุกระยะค่ะพอหิมะละลายเขาก็จะเก็บค่ะทางหลวงของเขาก็จะเก็บคืนค่ะ มาแล้วค่ะ รถมาแล้วค่ะ โอ้ย น่าตุลตัน <laughs> ว่ายกี้ตกเสีย ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวให้รถเข้าไปก่อน เดี๋ยวให้รถเข้าไปก่อน บ๊ายบายค่ะ เมื่อกี้เกือบรถไม่จอดให้ดีนะที่ยายมาที่ยายที่ยายมายืนอยู่
เอา
สวัสดียัง
สวัสดีค่ะ
จากช่องมนนี้ชาแนลค่ะ
มนนี้ Channel จ้า มาหายายอีกแล้ว
มาหายายอีก
มาฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เราต้องรีบเดินนะตรงนี้มันแคบถนนแคบต้องวิ่ง
ใช่ ใช่ยาย
ถนนแคบต้องวิ่งอุ้ยมันก็ลื่น
เดี๋ยวเขามาเหยียบขี้โคลนใส่เรา
เดี๋ยวรถเขาจะมา
ไม่ใช่ขี้โคลนหรอกไอ้น้ำหิมะ
เอ๊ะเกลือ <laughs> เกลือจะกระเด็นใส่
กระเด็นใส่เรา
<laughs> ขำกันบอกมาแต่ละทีได้มีเรื่องใหม่ให้ให้ขำอยู่เรื่อย
เออ ยาย
<laughs> เดี๋ยวมาขึ้นรถ
ไปขึ้นทางโน้นยายน่ะ
เธอเปิดตรงนี้แหละเธอเปิดตรงนี้เดี๋ยวฉันไปนั่งข้างหน้า ฉันเป็นเมียกำนันฉันต้องนั่งข้างหน้า กับนู่นกำนันเปร่าพี่น้องเอ้ยเออเอาขำๆกันเนาะมืดแล้วค่ะ รถดันหิมะก็มาดันตรงบ้าน ดูแล้วเหมือนยามกลางคืนแต่ไม่ใช่กลางคืนนะคะตอนนี้ ห้าโมงกว่าค่ะเกือบจะหกโมง เราจะดูเหมือนกลางคืนแต่มันไม่ใช่กลางคืนค่ะ
โอ้ยผานมันยาวขนาด
ผานมันกว้างมันดันหน้าเดียวแค่นั้นแหละ
เออ มันดันแป๊บเดียวมันก็ มันก็เต็มแล้ว
มันดันหน้าเดียวเองน่ะ ผานกว้างเต็มถนนเขาก็ดันข้างหลังบ้านน่ะสุดซอยก็ดันครั้งเดียวแค่นั้นเอง
เออ เออ เนี่ยเขาก็ดันสายเดียวเขาก็เขียนอะไรเนี่ย
ถึงบ้านแล้วค่ะ พากันมาถึงบ้านแล้วค่ะหิวข้าวทั้งนี้ก็หิวข้าว
เขียวเขียว
ขูดมะละกอทำส้มตำกัน
ตำส้มตำตำส้มตำ
นี่แหละค่ะ พวกเราก็อยู่กันแบบนี้แหละค่ะ ตัวตำส้มตำมากินต้มตำด้วยกันด้วยค่ะต้มปลาดุกด้วยน้ำมนต์หิวข้าวสั่งมา ร้อยกว่ากิโลนะร้อยร้อย
ร้อยกว่าร้อยแหละร้อยกว่าแหละ
อืมร้อยกว่ากิโลอืม
จ้ะ
ปลาตำเนิบปะนั่นใครเขาจะเอาไปเป็นลูกกับไพ่เนาะทีนี้
<laughs>
คนสมัยเก่าเนาะเขาจะฟังเสียงคกเสียงสากจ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 กว่า
ทีทีใช่ไหม
อืม ตำเนิบขนาดนี้ใครเขาจะเอาไปเป็นลูกกับไพ่เนาะพี่น้องเนาะ
กี่การ
นานๆเจอกันทีแบบนี้แหละจ้ะ มะละกอคือนางเอก
นางเอก
อืม
ขาดไม่ได้คือตำส้มตำนี่แหละ
อืมแพงเท่าไรก็กินอันนี้หอบมาจากเฮลซิงกิที่พี่น้องเห็นนั่นแหละค่ะ ยายสนอุตส่าห์หอบหอบขึ้นในบนรถด้วยเพราะว่าถ้าเอาไว้ไอ้ที่ว่า ท้องเครื่องของรถเนาะค่ะเนาะ
มันร้อนนะ
ไม่ใช่มันร้อนดิมันหนาวมันปักกันแน่นนะมันช้ำ
มันหนาวเออใช่ใช่ใช่มันหนาว
มันช้ำหมด
มันไม่ใช่ที่บ้านเรานี่หว่าลืม
มันเป็นน้ำแข็งเออมันไม่ใช่บ้านเราบ้านเรามันจะได้ร้อนอันนี้ อันนั้นร้อนสุกอันนี้
ลืม อันนี้ร้อนแข็งตาลโอเค
ใบอันนี้ช้ำหมดอืมเฮ้ยอย่าใส่เยอะเด้อผงนัวนะ
เต็มช้อนเลยไหม
เอาไว้ใส่ในจานอีกเธออีกต่างหาก
เต็มช้อนเลยไหมยาย ปั๊ก ปลาร้า
อืมนางเอกคือปลาร้าจ้าเขย่าขวดยัง
นางเอกอืม เขย่าแล้ว
โอเค มาจ้าโจ๊ะโจ๊ะเลยค่ะ
อันนี้เป็นแต่แสบแต่หอมหอม ตีเลียมือ
โอ้ตำพอดีตำน้อยๆได้เลียมือ
อืมอืมตำพอดีเลียมือ
เอาเลยจ้า
นี่หอมเนาะยาย
หอมปลาแดก
อืม
ต้องใช้คำว่าปลาแดกเด้ออย่าใช้คำรอเรือเด้อพอเฒ่ารู้
หอมปลาแดกเนาะ
เออหอมปลาแดกถ้าคำว่าอันนั้นแกรู้แล้วแกจะจม อืมคำว่าปลาแดกแกไม่รู้กลิ่นหรอกแกแกชินแล้วไง
แต่คงคงไม่ คงไม่จมหรอกเพราะว่าเพราะว่ามัน
นินทาผัวมาเด้อจ้ะ กล่องบางนิดนึงเงาอุ้ยเป็นตาแซ่บแต่น้องมน
เอา มามาแซ่บแซ่บ
มาค่ะกินด้วยกันค่ะ ปลาดุกก็ทอดไม่ทันต้มเลยค่ะอบไม่ทัน
ต้มน้ำปลา ต้มปลาปลาร้า
ปลาดุก
ทำเหมือน
Krokotiili.
โลโกติพ่อใหญ่บอกว่าจระเข้
คุณตาบอกว่า
จระเข้
อืม
ป้าป้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณตาบอกสวัสดีครับมาค่ะกินมื้อเย็นกันอันนี้ทุ่มหนึ่งพอดีแล้ว ทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ
อืม
Ota krokotiili.
<laughs> กิน อันนี้แหละค่ะครัวโลกๆของยายสน
ให้เรากินเลยให้เรากินจระเข้สันวะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กัน
อืมหลายคนอยู่
สำหรับคลิปนี้ยายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา ค่ะเดี๋ยวคลิปมันก็จะยาวเด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ๋ายายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมาอันนี้ก็ยายสนก็ขออวยพรปีใหม่เด้อจากพี่ๆน้องๆจ๋าก็ขอให้พี่ๆน้องๆให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากเวรภัยทั้งหลายด้วยเทอญขอให้มีความสุขทั่วหน้าถึงตากันตลอดทั้งปีนี้วันนี้วันที่สามสิบเนาะวันที่สามสิบ เดี๋ยวถึงวันปีใหม่ก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆมีแต่โชคแต่ชัยขอให้เฮงๆปังๆตลอดทั้งปีกันด้วยเทินโอเคค่ะคุณพระรักษาบ๊ายบายสวัสดีค่ะสุขสันต์วันปีใหม่ด้วยนะคะ เฮ้ยป้า